ปริศนาพยากรณ์กลับมาชมกันต่อกับดวงชะตาของคนดวงแตก
เกิดมาเพื่อแก้ปัญหา ใครมีสารพันปัญหา มีสารพันคดีเรื่องราวปัญหานู่นนี่นั่นต้องเจอคุณ ถ้าเรื่องคู่เนี่ยหมอดูเขาดูเนี่ยนะมุตยูเล็งรักเนี่ยเขาต้องดูแล้วราศีมีนมุตยูเล็งรักพ่อไม้เมียตาย คู่เป็นรองงานเป็นหลักชีวิตคุณเลยวนอยู่กับงานบางทีคุณจึงแต่งกับงานบ้านคือที่ทำงานที่ทำงานคือบ้านคุณขยัน ด้วยป่วง
และตอนนี้นะคะถึงช่วงเวลาที่ปรัชนีปริศนาของเราจะได้พบกับอาจารย์ลักษณ์แล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ ดร.
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ธนกฤตจิตอารีรัตน์ค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขค่ะอาจารย์ลักษณ์
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
โอ้ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันในส่วนตัว
ครับ
สักครั้งเลยนะฮะ
ครับ
ไม่รู้จริงขออภัยถ้าทายอะไรไปรุนแรงนะฮะ
ครับ
<laughs> เอางั้นเดี๋ยวเรานั่งคุยกันก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
ที่ คือเป็นดวงแปลกจริงๆนะดวงนี้เป็นดวงแปลก และยามเกิดวิกฤตมีปัญหาเขาจะกระโดดเข้าไปและปัญหาเรื่องยากก็เป็นเรื่องง่ายเรื่องร้ายก็เป็นเรื่องดีแปลกๆ
เป็นผู้ประสานมือประสานจริงๆแล้วที่อาจารย์ลักษณ์ถ่ายไว้บอกว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนต้นตระกูลเขามาจากอะไรสักอย่างพี่กิตบอกว่าไปสืบทราบมาว่าต้นตระกูลเนี่ยมาจากแผ่นดินใหญ่
คือพูดถึงนามสกุล
ครับ
หรือเขาเรียกแซ่ตัวเอง
แซ่อะไรครับ
ย้อนกลับไปแซ่อึ้ง
เอ้าแซ่เดียวกัน
ครับ
อ้าว
แซ่อึ้งคือแซ่เหลืองจริงๆแล้วสูงสุดเลยนะพระเจ้าเหลืองต้นกำเนิดปฐมกษัตริย์ของจีนเลย
เพราะฉะนั้นพอย้อน เคยไปดูประวัติศาสตร์ย้อนกลับไป
ว่าเป็นรากของสายตระกูลในนามของแซ่
ฉินซีฮ่องเต้ ลึกไปถึงนั่นเลยผมเคยไปย้อนดูว่าประวัติของแต่ละคนมันมาถึงตรงจุดสิ้นสุดที่ตระกูลตรงไหนบ้าง นั่นเป็นอย่างนั้นครับทีนี้อาจารย์ลักษณ์พูดออกมาเมื่อกี้ก็คือ อันหนึ่งที่มันตรงแน่ๆ อาจารย์ลักษณ์บอกว่า ผม เป็นคุณหมอใช่ไหม คือตอนนี้ผมอยู่กระทรวงสาธารณสุขไงเขาเลยเรียกหมอ
<laughs> แล้วก็เป็นทนายความด้วยอีก
ผมเป็น แล้วผมก็เป็นทนายความแล้วผมก่อนเป็นทั้งสองอย่างผมเป็นอาจารย์สอนกฎหมาย
ครับ
โอ้ครบเลยอ่ะ
แล้วก็ พอบอกเป็นพระก็เคยบวชมาแล้วไง2 รอบแล้ว
แล้วสะสมรองเท้าไหม
สะสมรองเท้า
<laughs>
เพิ่งจะซื้อเก็บเนี่ยเป็นรองเท้าถูกๆไม่แพงแต่เป็นรองเท้าแนวสปอร์ตใส่เป็นรองเท้ากีฬา
ครับ
สวยๆมีหลายๆสีแต่ตัวเองไม่ใส่เอาไว้ดูสวยๆแค่นั้นเองเป็นคอลเลกชัน
ก็เป็นคนแปลกไงเห็นไหม
อืม
คือจะเอาบาทฐานของคนอื่นมาวิเคราะห์ดวงนี้ผิดหมดเลยเพราะตนุก็เป็นมรณะ
ค่ะ
ครับ
มันแปลว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเราไปคาดการณ์แบบนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ กระดุมพระก็เป็นวินาศแต่มันก็เหมือนไม่มีงานทำแต่มันก็มีเงินมามันก็จะมีหนทางได้มันจะเป็นอะไรแบบนี้มันเป็นดวงชะตาที่แปลก
อืม
อันต่อมาที่อาจารย์พูดอีกก็คือเรื่องของการ ชอบช่วยคนผมอยู่ในทีม Help Ranger
Help Ranger ร่วมด้วยช่วยสู้แล้วช่วยจนสุดทางตรงอะที่อาจารย์ลักษณ์บอกเลยว่าคือช่วยมาตรงนี้แล้วเขาจบเรื่องให้ได้เลยช่วยอยู่ทุกวันคิวแน่น
อ๋อ
อาจารย์บอกว่า
มาก
เคยเกือบมีอุบัติเหตุเรื่องจมน้ำผมก็นั่งนึก อ๋อมีจริงผมเกือบตายครั้งหนึ่งตอนเด็กๆนั่นก็คือกับพี่สาวซึ่งเรื่องนี้จะเป็นผมกับพี่สาวที่รู้ว่า
อืม
ผมจะเกือบตายนั่นหมายความว่าผมถ้าตายคือพี่สาวรอดแต่ผมจะตาย
อ๋อนี่คุณธนกิจ
นั่น
ที่เคยไปออกรายการของคุณหนุ่มกรรชัยใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อพอนึกออกแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ที่มีสลับไปออกบ้างอ๋อ่
ใช วันนี้มาคนละลุคดูหนุ่มเลย
ผมก็ คืออาจารย์อาจจะไม่ได้เห็นผมไปใส่เสื้อกราวสีขาวไงเพราะว่ามีข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง
ไปช่วยคน
ช่วยคนเพราะอะไรเพราะไม่งั้นเนี่ยจะมีอย่างเช่นคนเข้ามาให้มาหาผมพาเคสมาเช่นกันจอมพลัง
อืม
สายไหมต้องรอดที่เกี่ยวข้องก็จะมาที่ผมซะส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าโดยรวมๆที่อาจารย์ทำนายไว้
ค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะ
อืม
ผมก็คิดว่า เหมือนใครไปเล่าให้แกฟังหรือเปล่า
โอ้โห อย่าว่าแต่ใครไปเล่าเลยเราทำรายการด้วยกันนะน้องยังไม่ทราบเลยว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่เขาแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ลักษณ์ผู้ชายคนนี้วิทยาศาสตร์ 100% เขามาด้วยความไม่เชื่อแล้วก็อยากจะพิสูจน์ด้วยมาถึงนาทีนี้นั่งอยู่ตรงหน้าหมอลักษณ์แล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงคะ
มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ
อืม
แต่จะพิสูจน์ได้อย่างไรเนี่ยก็คงต้องอาจต้องมาคุยกับอาจารย์นอกรอบแล้วมั้งว่า
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้อาจารย์ลักษณ์บอกผมเป็นคนแปลก
ค่ะ
ผมก็ไม่ค่อยคิดอะไรในกรอบผมเป็นคนคิดอะไรนอกกรอบเสมอเหมือนกัน ใช่ไหม เพราะนั้นต้องถามว่า เป็นคำถามที่เป็นคำถามที่ต้องบอกว่า ผมเนี่ยอยากทำอยู่เรื่องหนึ่ง แต่คิดว่าผมจะทำสำเร็จไหม
อืม
ผมอยากจะทำอย่างไรให้คนไทยหายจน
โอ้โห
ถ้าตัวเราต้องทำอะไรโดยตัวเราในกำลังทำได้ แต่ถ้าเกิดคุณธนกิจถามผมข้อนี้ผมตอบคุณเลยว่า คุณไม่มีทางแก้ปัญหาความยากจนของคนได้เพราะว่าคนมันขยันไม่เท่ากันรับผิดชอบไม่เท่ากันคุณจะทำไงให้คนขี้เกียจคนติดยาไม่มีทางแต่จะทำให้คนกลุ่มหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความรู้มีความสามารถขยับใส่ฐานะได้ไหมอันนี้ได้เพราะนั้นที่คุณธนกิจพูดในฐานะที่มีใจอยาก ปรารถนาในฐานะโพธิสัตว์โพธิสัตว์คือโปรดช่วย เห็นทุกข์ได้ยากของคนอยากจะปรับเปลี่ยนเพราะนั้นเขาจะช่วยได้ในกรณีที่คนนั้นคิดช่วยตัวเองด้วย
อยากให้เขาดีขึ้น อืม
ที่ถามอาจารย์ก็เพราะว่า ผมอยากทำแต่ผมก็อยากจะมี กำลังใจจากอาจารย์ที่บอกว่า เราจะทำได้
อืม
เพราะคุณเป็นคนแปลกเมื่อความมีความเป็นคนแปลก คุณธนกิจย่อมมีมุมมีความคิดมีทฤษฎีทุกอย่างที่จะทำมันต้องมีทฤษฎี theory มันต้องมีทฤษฎีเพื่อนำพาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณธนกิจมีทฤษฎีแล้วจากการได้พิสูจน์ทดลองด้วยตัวด้วยตนด้วยการสั่งสมมาเนี่ยผมว่าคุณใช้ทฤษฎีนั้นได้เพราะคุณก็กำลังทดลองใช้ทฤษฎีบางอย่างอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามันมีข้อหนึ่งก็มีคุณวิเศษผู้ประสานสิทธิเป็นเปรียบประดุจราชทูตใหญ่
ว้าว ค่ะ
โดยไม่ต้องมีตำแหน่งเป็นทูต อันนี้สำคัญมาก
โอ้
เพื่อนผมเคยพูดไว้จริงๆใช่
คำนี้เลยนะพี่แต่เขาเป็นมือประนีประนอมจริงนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะกับผีหรือว่าจะกับคนก็ตามโอ้โหวันนี้สุดจริงนะคะคุณผู้ชมกับผู้ชายสายวิทยาศาสตร์ขอถามความรู้สึกทิ้งท้ายกันหน่อยพี่กิตในขณะที่พี่พูดมาตลอดว่าพี่ไม่ค่อยจะเชื่อ
ใช่
พี่จับหมอดูหลอกคนมาเยอะแต่วันนี้พี่มาพิสูจน์ด้วยตัวเองกับหลักโหราศาสตร์ไทย ความรู้สึกณวันนี้ของพี่ตอนนี้เป็นยังไงคะ
พี่อยากให้มีคนที่สนใจเรื่องศาสตร์เนี่ย แล้วต่อยอดและเรียนรู้ กับสิ่งที่อาจารย์วางไว้ เพราะว่าผมเป็นคนเชื่ออะไรยาก
ครับ
แล้ว เชื่ออะไรมันต้องพิสูจน์ได้ตามวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่เรื่องที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ผมเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่า ผมไม่คิดว่าอาจารย์จะพูดได้ตรงกับ งานที่ผมทำทั้งหมด
อืม
ในเวลานี้นะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยก็ตรงๆอยากให้รักษาศาสตร์ที่อาจารย์มีอยู่แล้วก็อยากให้คนที่มีจิตใจเหมือนอาจารย์น่ะ
ค่ะ
ที่จะ ต่อยอด ศาสตร์เนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่บรรพบุรุษ หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง
อืม
ถ้าเป็นอดีตนะ
ค่ะ
จะเป็นบูรพ กษัตริยาธิราชเนี่ยทั้งหลายท่านก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็น เครื่องเหนี่ยวนำจิตใจด้วยส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ความไม่เชื่อแต่ไม่ได้หมายความว่าลบหลู่
อืม
ไม่เชื่อแต่ก็ ต้องบอกแล้วเราไม่ได้เชื่อแต่เราต้องพิสูจน์
ค่ะ
ถ้าเมื่อพิสูจน์แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น อาจารย์ลักษณ์ฟันธง
นี่
คือขอบคุณนี่
วันนี้มาพิสูจน์กับตัวเองเลย
ขอบคุณมากเลยพี่ธนกิจผมขอบคุณที่ได้รับเกียรติที่ให้เกียรตินะฮะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณพี่ธนกิจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้า
วันนี้เราได้เห็นแล้วนะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งครั้งค่ะที่เรามาร่วมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของหลักโหราศาสตร์ไทยแม้กระทั่งคนที่มีความไม่เชื่อมาก่อนหน้าพอมานั่งอยู่ตรงนี้ได้สัมผัสไปพร้อมๆกันวันนี้เชื่อจนหมดใจแล้วก็อยากจะเชิญทุกท่านมาร่วมกันรักษาศาสตร์ที่มหัศจรรย์นี้ไว้โหราศาสตร์ไทยเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์จริงๆนะคะเพราะเราเชื่อว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าและการทายโชคชะตาไม่จำเป็นต้องเห็นตัวค่ะทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นนะคะเราจะกลับมาพิสูจน์ความมหัศจรรย์นี้กันใหม่พร้อมกันวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าเตรียมพบกับนักร้องดีว่าตัวแม่ของเมืองไทย คุณเจนนิเฟอร์คิมกับการเปิดเผยดวงชะตาลับที่นี่ที่แรก
ดาวพุธคือดาวแห่งการพูดการเจรจาโคจรลอยเด่นอยู่ในเรือนกรรมะต้องมีอาชีพเป็นนักพูดนักเขียนนักร้องหนีไม่พ้นนี้ฟันธง
นักเขียนนั้นน้อยคนที่จะรู้ว่า
แม่เขียนหนังสือด้วยเหรอ
เมื่อก่อนเขียนหนังสือคมชัดลึกอยู่เป็น
ฮะ
เขียนไปประมาณเกือบ200ตอนนะคะแล้วก็อยู่ในหนังสือวอลลุ่ม
อ่า
น่าจะอันนั้นคือเล่นหูเล่นตาเขียนเป็น100ตอนนะคะ
ดวงชะตานี้ เป็นดวง แม่ไม้ แม่ไม้
ฮะ
นี่เป็นไง
Amarin TV.